อิมินาสกัลเลนาตังผุทังอภิปุจยามะอิมินาสกัลเลนาตังธรรมังละิปุจยามะอิมินาสกัลเลนาตังสังฆังละิปุจยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาผุทังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากาโตภะควะโตธัมโมตัมมังนะมัสสามิสุปะฏิปนุภะวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิอันดัมยามุปปปะปะกนมะกาลังเจวะปุธานุสตินยัญจักะโรมัสสีเอเณโมตัสสะภะคะวะโต Arahato sama samputasa namo tassa bhagavato arahato sama samputasa namo tassa bhagavato arahato sama samputasa puthang sanang kacchami tamhang sanang kacchami สังฆังสรณังกัจจามิตุติยปิพุทธังสรณังกัจจามิตุติยปิธรรมังสรณังกัจจามิตุติยปิสังฆังสรณังกัจจามิตาติยปิพุทธังสรณังกัจจามิตาติยปิธรรมังสรณังกัจจามิตาติยปิสังฆังสรณังกัจจามิ ปานาธิปตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาทิยามีอาทินาทานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาทิยามีกาเมสุมิชาจลาเวรมณีสิกขาปัทังสมาทิยามีมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาทิยามีสุอราเมรยามะชา สมาตตานาเวรมณีสิกขาปัทงสมาทิยามิสัมปุทเธอตวีสันจะตวัตสันจะสหตะเกตปัญจะสัตสหัสานีนามามิสิน ah ัสสะอาหังเตสังธรรมันจสังข ah ันจะอาตะเลนัมามิหังนัมกาลารุภาเวนะหันตวาสเพ ปุพานทวีอเนกอันตรายาปีวินาศสันตุอเสสโตสัมพุทเถปัญจปัญญาสันจะจตุวิสติสหัสสกิรัสสะสตสหัสานินามามิสิรสาอังเตสังธรรมมันจะสังขันจะอาตาเลนนมามิยังนามากาลาลพาวนณหันตวาสเพ อุปัตถเวอเนกอันตรายาปีวินาศสันตุเสสโตสัมบุเทนวุตตราสัเตอัตตาจตาลีสสหัสเกวีสติสัตสหัสหสานินมามิศิลาสหาหังเตสังธรรมันจะสังคันจะอาตะเลนนมามิหังนามะกาลานุภาเวนหันตวาสสเพ ขปะตะเวอเนกอันตาลายาปินัสันตุเสิสโตนะโมอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนะโมอุตมธรรมะสัสสวะพระตเสวะเตนิตาะโมมหาสังกัสสาปิวิสุทธสิลธิทิโนนะโมโอมาตยาลัตสาสัลตนาตยาสัทุการนโม โอมะกติตสาตาสวัตุตยาสปินโมกลาปปาเวนะวิขาดฌานตุปาทวานโมกลาอุปาเมนะสุวัติหูตุสัพพทานโมการัสเตเจนะวิจีมิหูมิเทชวาป้าหูเทวามนุษย์สาจะมังกลานิอาจินตยุมอากังขมนาโสธาลังกลุิมังกลโมตมัง Asewana capala nampan di jasewana <coughs> Puja cepu janianang E tamang galamu tamang Peti aru peti sewaso Jata atas sama bani dija E tamang galamu tamang Pangu jasipan jasi pan jawi nayo Jasu เอตัมมังกลมุตตัมม์มาตาปิตุปัตนังปุตตะลาสะสังขโมอนาคูลาจะทำมันใจตัมมังกลมุตตัมมงทานันจะทำมัจจะียาจะยาตะกนันจะสังขโมนาวัชานิกรรมานิเอตัมมังกลมุตตัมมงอารติวิรติปปามะชาปนาจะสัญญโมอะปมาโต จตัมเม่สุยตัมมังกาลาโบตัมังกาลาโวจันิวัตโตจันสานตุติจักตันยุตากาเลน่าธรรมะสะวะนังเอตัมมังกาลโมตัมังคันติจัศโสจัสตาสมานนันจัตัสสนังกาเลน่าธรรมะสะกะจัยตัมมังกาลโมตัมังตะโปจักธะรมะเจริญจะ Aliya sacana ta sanang ni pana sati galiya cai e ta manggal mu ta mangpu ta salo me, jitang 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 aso kang jangke, mang e ta manggal e ta sani kata so te sang manggal mu man te yang kinci witang itawa ulangwa sake tua pani tang. นะโนสมังติตถิกเตณีทางปิพุเตราตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหูตุกยังเวลาคังอมตังปณีตังยะจัจจก่ะสัยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาติกินจีทามปิตามเมรตนตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหูตุยางพุทเเสโถปละวันนีสุจริง สมาธิมานันตริกันยามาหูสมาธินาเตนะสมุนวิจติอิทามปีทามเมรัตตานุปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหูตุเยปุกัลาอัตาสตังปัสสะชะตาลิเอตานิยุกานิหูติเตทักขิเนยสุขัสสะสาวกาเอเตสุธินานิมหผลานิอิทามปิสังเกรัตานงปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหูตุเยสุปายุตามนัสาทะเมนะนิกามิโนโคตมัสสะนันมี te pati pata amata mulai halata mutani puting hujan mana idam pisang gele tenang penidang e te suwati tena tua te mutu tina kula lang na wong na tisam taya tike bawa saming te kina pica iwiri misan tani panti tira ya ta tam pati bo idam pisang gele tenang penidang e te nasar tua tena mutu Metta jasa baloga saming mana sampawa ye abamina dang utang atau jatriyanta sampatang velangasapatan. Tidan jalang nisino vasya novaya Apamano puto apamano tamo apamano sangko pamana wanta ni siling kapani ani pati una nabi pi sita katame laka pati kemantu huta sohang namo pakawato namo sata nang sama nang uten tayan jakuma e garaja ali sewano tang tang Tama sa mi hari sa wanang patawi papa ye pramana we takut sa patam mete menomote chamang pala yan tuno matu buta namo mi muta nanomomi muti ya imang so palitang katawa molo charat i esa na ape ปัตติปปาโสตังตังนมัสสามิอริสวานังปัตติปปาสังตยาจักุตาเมหาเลมุติวัตติงเงยปรมนาเวตะกุสปาตัมเมเตเมนโมเตจมังปาลยันตุนัมตุปุตตานังนัมตุปุติยานโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยิมังโส ปะลิตังกัตวาโมโลวาสะมะกัพพะยีติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิโตอนุตตโลกะวินุตตัมสาระติสัตถาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวาเตสวาาภะคะวตธัมโมสติิอกาลิโกเอหิปสิโกโอปนยิโก ปัจตังเวทิตโพลบิญฑูหิติสุปฏิปโนภะกวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปโนภะกวะโตสาวกสังโฆยาเยปฏิปโนภะกวะโตสาวกสังโฆยาธิทังจตาริปุริสัจุคานิอัตตาปุริสัพุกขาลาเอสภะกวะโตสาวกสังโฆอาหุนายปาหุนายตาเกนายยอันจะลิกขานิโย Anu talang punya na kitang lokasa, a uh, tivi pasisana matu cakuman tasasili matu sigit sabihin na matu sapa butanung kampi no wet sapa na matu na hatakat sapa tino na matu, matu kakut sana matu, paman, viva, muta, sabati, angkila, sa malasin na matu pamana sa butsi matu matu pama viva mutasapati angkila sasa na masu sa kajaputasasili matu oyo imang tamate se se

Eh tena sah cewat cina so tinehutusa pata e gat sameng sama yena tamo kala nan cakat sa panggilan e tu kiai tit wako cengke sa tate walo kamichung se pangkane eh tena sah cewat cina so tinehutusa pata e gata tama laca pikelan tojuta pipilito tutap e hena napa nape tawa na telang samutit tawa cak apa tata mabutitan a so eh tena cina. So ti meho tu sa pata pa hinate ja apata tinan nam pi mahe sinam maka hata kele sa wa pata nu pati tamatang ite na sa cewa cina tu ti meho tu sa pata jan tu ni mitang awa po sa puna sa sa to pa paka ho na ngatang tu jan tu ni mitang awa po sa puna sa sa to pa paka ho na ngatang tamanu pa wena wina sa men tu jan tu ni mitang awa po Sa kuna bapak sato pa pa kahua sa soki na nga tansangha nung pa vena tanang walang hitang, tewa monutsa sanang, ngu ta teche na so tina na tu me tamala tanang o utamang, walang palilanghu pa sa manang tamateche na so tina na sa tu me sa tanang o walang ahuna yang. Pa nguna yang sangka tece naso cenanan setebua sepe loka bu paceme tute aki uni sebit ceyo temolo ke anu telo tefa setati tataya tanta wangka dahi teba teba diwacela catate amon ze sehipa baka bilagena kebise pute akala mamalane nawasapa tama para namu tata pe tawa karmalitang tasewa anu pabe nahutu tebu tukpi setasutasi langsama tamang sutya ritang kale.

Sampatang punya sampatang sampai dewa numo tentu sabat sabat isi tijata nang katentu serta jasi lang lekan tu sabat tapa bana bilang mu tu katentu teh pada kata pepe teh pada bela peta pecekanan cayang palangan tanan cecina lekan mendang sabat so. sangat sama binita satu pantanggrime kalang uji tepolot sere Malang tanah tidak ma biji naji wamunto dan ter cetawa tuh meja yang mengngkaani malatilega mabijucitapating kolam panah lewak kam tajakan ganya biji naji wamu ante jazaawa watu mejangkaani nana kiring ke cabbalang ngatimaang tab ke ce keasaniwa sutaunnantang Meta kecina citaitotawawa tuh meja jemgalaani oke teka kemati hatta suta leang tebanbatan kuli malaawaang ang keama no. Chitawamunintotante

โมกขังสุขังอดีกขจมัลาปัญญามหากรุนิกนาโตหิธายะสัพพปะนินังอูเลตวะปารมีสัพปะโตสัพพติมุตตังเอเตนะสัจเจวะเจนะโอตุเมจยมังกลังเจยันโตโพธิยามุเลสัคยานังนันติวัตโน

Bani tite pata kina pata kina ni kata wana wanta te pata kini bawa tu sapa manggalang lakan tu sapa te pata sapa puta nupa bena sata me bawa tu jaka wanda mang wanda na wanda te pata sapa tama nupa bena sata tu ti bawa tu me bawa tu sapa manggalang lakan tu sapa te pata sapa sangka nupa bena sata tu te.

Ito'y bato ng bato namo bataya, batawi kong ka ka bumatewa ka maniang, itiisig bato ng bato namo bataya, batawi kong ka ka bumatewa ka maniang, itiisig bato ng bato namo bataya, batawi kong ka ka